สวัสดีครับรีวิวถนนครับถนนพหลโยธินครับตรงนี้คือหนองแคนะอยู่ขวามือนะ คือทั้งหมดนะฮะที่เห็นก็คือหนองแค เดี๋ยวรีวิวหนองแคสระบุรีพหลโยธิน ตอนนี้กลายเป็นเส้นทาง ทางหมายเลขหนึ่งนะครับ พหลถนนพหลโยธินเส้นทางหมายเลขหนึ่ง หนองแคสระบุรีครับอ่ะ เราไปสระบุรีครับ เส้นทางนี้เส้นหลักของที่จะเข้าอีสานนะครับเข้าโคราชนะครับไปถึงสระบุรีก็ต้องเลี้ยวขวาครับ คนใต้ว่าเลี้ยวขวาครับ เพราะสำเนียงภาษากลางชัดเจนอ่ะไม่มีทองแดงเลี้ยวขวาครับ <laughs> พยายามอารมณ์ดีเนี่ยจริงๆเร่งกันเนี่ยเร่ง โอ้โหนี่ไปสี่สิบอีกแล้วจากสามแปดเมื่อกี้ รถเยอะอ่ะขี่เร็วไม่ได้นะท่านผู้ชม นี่ความเร็วอยู่ที่เจ็ดสิบนะเนี่ยนี่เจ็ดสิบนะ ก็ขี่เร็วกว่านี้ไม่ได้ เหลือร้อยกิโล ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ชื่อถนนว่าถนนพหลโยธิน ว่างเนี่ย สายว่างสายว่าง อันตรายพี่ แล้วเปลี่ยนเลนเปิดไฟก็จะได้เห็น จะบี้ไม่ให้แซง บี้ไม่ให้แซงรถกระบะรถเก๋ง อยู่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้ถนนสะดวกสบายครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนเป็น แบบ คือก็ทำตามข้อต่อข้อช่วงอะไรแบบนั้นแน่นขึ้นอ่ะ แน่นขึ้นก็ยังยูเทิร์นเยอะขึ้นอย่างเงี้ย สะพานคล่อมมากขึ้นอย่างเงี้ยสี่แยกก็ตัดเยอะขึ้นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ปกติถ้าติดไฟแดงธรรมดาใช่ไหม อันนี้ว่าคล่อมไปเลยครับคล่อมซ้ายคล่อมขวาคล่อมหน้าคล่อมหลังโอ้สุดยอด ประเทศไทยนี่เจริญที่สุดนะบอกให้ พม่าก็ไม่ได้ว่าน้องพม่านะน้องพม่าก็สู้ไม่ได้ น้องลาวก็สู้ไม่ได้เออน้องกัมพูเชียกัมพูชาเขมรก็สู้ไม่ได้ เมืองไทยเราพัฒนาไปไกลครับน่าอยู่ น่าอยู่น่าอยู่น่าอยู่ ครับคู่ขนานครับออกคู่ขนานดีกว่ารถโล่งดีครับ แซงได้เยอะเลย แซงได้เยอะเลย ติดอยู่ตรงนี้กระจุกตรงนี้ นะ ถนนพหลโยธินครับหมายเลขหนึ่งครับแต่อยู่คู่ขนานนะตอนนี้นะ
บ้านหินกอง
มาติดอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เรียกบ้านหินกองนะ
ไหน
เนี่ยเมื่อกี้ป้ายบอกบ้านหินกอง
ผมว่านินกอง ซ้ายว่างบอก
ใจว่า
ว่าง
ไม่ว่าง ก็ชนะไปเลย แยกหินกองนะ
ลองพิมพ์คำว่า ปากช่องดูดิอยากจะรู้ว่ากี่กิโล ปากช่อง ไม่ไม่ไม่พิมพ์คำว่าเขื่อนลำตะคองดีกว่า เขื่อนลำตะคองอยากรู้ว่ามันเลยเขื่อนลำตะ
เขื่อนลำตะคอง
ลำตะคองโคราชแค่นี้ก็รู้แล้ว ตอนนี้อยู่ถนนหมายเลขหนึ่งอยู่ทางคู่ขนานนะครับ
ทำไมมันบอกว่าต้องติด Google นำทางอะ Google Map
ทำไป ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เปิดพิกัดไหม
เปิดแล้ว
เข้าเส้นหลักไม่ได้ติดเส้นรอง ตกลงเส้นหลักเซงหมดแล้ว
หนึ่งร้อยสองชุดกิโล ลำตะคอง
โอ้แสดงว่าไม่ถึงลำตะคองเลี้ยวซ้ายดีก่อน
ออกกันนะ
ลองพิมพ์คำว่า มวกเหล็กดู อยากจะรู้มันเบอร์มันให้เรียกตรงไหน
มวกเหล็ก เจ็ดสิบสามกิโล
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ ไปถึงมวกเหล็กห่างจากมวกเหล็กยี่สิบสามโล เจ็ดสิบสามใช่ไหมมวกเหล็ก
อืมเจ็ดสิบสาม
ห่างจากมวกเหล็กยี่สิบสามโล
กลางดงไหม
รู้แล้วว่าอยู่ใกล้ๆมวกเหล็ก
จะลองกลางดง
กลางดงไม่เคยไปไม่ต้องพิมพ์ ถ้าคนไม่เคยไปก็นึกภาพไม่ออก แต่ถ้ามวกเหล็กไปขายของบ่อย วันเสาร์ตอนเช้าจะมีเปิดท้ายอยู่ ที่ตลาดมวกเหล็ก ตลาดเช้าพวก ไปบ่อยเมื่อก่อนขายดี แต่นี่รู้แล้วว่าไปถึงมวกเหล็กแล้วห่างจากมวกเหล็กยี่สิบสามโล ภาพมันเต้นนะครับพอได้ตัวจับตัวจับหน้าหน้ารถน่ะมัน มันขามันยาวเกินมันยาวเกินมันเก้งก้างไงเต้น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 ไม่รู้ว่าสภาพ ตาลูกค้าจะเพื่อนเพื่อนจะดูแล้วตาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อีกแปดร้อยเมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดถนนหมายเลขหนึ่ง ถนนพหลโยธิน
อยากลองทำหลัก
ตอนนี้รีวิวครับแปดนาทีกว่านะครับเดี๋ยวขึ้นทางเลี่ยงเมืองเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ กดแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดถนนหมายเลขหนึ่งแล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขหนึ่ง
นี่ทำไมมันให้เข้า มันให้ไปทางเส้นโน้นแหละเราไม่ไปเรา ไปทางนี้ดีกว่า มันดีกว่าแล้วไง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีก หก กิโลเมตร
มันก็ไปประจบกันมันไม่พามันไม่ไม่ให้ไปอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทางเส้นไป ทางเลี่ยงเมืองอะครับคือข้างบนเป็นมอเตอร์เวย์ ข้างล่างเป็นทางเลี่ยงเมืองเก่าของ สระบุรีไปออกดูนะไปออก แก่งคอยอ่ะ เราอยู่คู่กันนานนะครับเนี่ยเราจะไปขึ้นทางเลี่ยงเมือง ที่เห็น ทางเลี่ยงเมืองก็คือข้างบนเป็นมอเตอร์เวย์ของพลลุงตู่ครับประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เออ แต่ไอ้ข้างล่างมันเป็นสะพานเก่าที่อยู่มาหลายปีแล้วนะข้างบนนะมอเตอร์เวย์ที่เห็นทั้งหมดโยงโยงโยงกันนะ ผมตัดแค่นี้นะผมเริ่มต้นใหม่ถ่ายครับ